สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ติดตามช่องพรชัยซื้อขายเหรียญ สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮะช่องพรชัยฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะที่ให้เกียรติกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกดติดตามช่องของพรชัยกันมาโอเคเนาะก็ฝากขอบคุณขอบคุณไว้นะณโอกาสนี้ด้วยนะฮะ วิดีโอคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอ ประกาศรับซื้อเหรียญนะเออวันนี้ไม่ใช่เปิดกล่องนะอืมได้นำเหรียญ ประมาณสักหกปีพศนี้แหละนะสำหรับเหรียญสิบบาทสมัยรัชกาลที่เก้านะเป็นสิบบาท สองสีหมุนเวียนนะเออก็เอามาฝาก เอฟ ซี กันประมาณสักหกปีพศนี้แหละอืมแต่ว่าจะทำแปดปีพศแต่เกรงว่า คลิปจะยาวจะเกินไปฉะนั้น ดูแค่หกปีพศนะเออดูแค่หกปีพศ ก็ใครมีแบบนี้ก็สามารถติดต่อช่องของพรชัยมาได้นะฮะโอเคเนาะทั้งหกปีพศ เอฟ ซี ที่จะมาประกาศรับซื้อกันในคลิปเนี้ยอืม ดูซิว่ามีปีอะไรกันบ้างเออบางคนบางท่านอาจจะจำไม่ได้แล้วก็ไม่ได้รีกลับไปดูคลิปเก่าๆด้วยใช่ไหมงั้นก็ดูคลิปนี้ล่าสุดกันเลยนะฮะดูคลิปนี้ล่าสุดกันเลยเนาะ เอ่อ เอฟ ซี เหรียญสิบบาท สองสีหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่เก้านะฮะอืม ใครที่มี นะทั้งหกปีพศหก อันดับตรงเนี้ยโอเคเนาะ ใครมีติดตามดูดิฮะ บางปีพศเนี่ยราคาหลักพันบาทกันเลยทีเดียวสำหรับไม่ผ่านการใช้ นะ ถึงเหรียญละ หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียวดีไม่ดีเนี่ยถ้าหากว่าเป็นผิวไฟเจิดจ้าบางปีพศนะฮะ ช่องพรชัยให้พันสองเลยนะตามหาตามหาโอเคเนาะอืมเผื่อใครมีทั้งหกปีพศนี้ นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปีพศไหนผลิตน้อยหายากที่สุดเออราคาแพงที่สุดปีพศไหนอันดับที่เท่าไหร่ผลิตลองลงมาลงมาราคาถูกลงถูกลงถูกลงนะประมาณนี้แหละโอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะ ให้ดู ปีพศที่ ผลิตน้อยหายากที่สุดกันก่อน นะดูปีพศที่ผลิตน้อยหายากที่สุดกันก่อนว่าเป็นปีพศอะไรแล้วราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะดูอันดับที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็ปีพศถัดๆมานะว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ เอฟ ซี เตรียมสมุดปากกามาจดด้วยนะอืมนะนะเออไม่ได้เรียงไม่ได้เรียงอันดับทั้งหมดหรอกแต่ว่าให้ เอฟ ซี มาจดตรงเนี้ย ว่าปีพศ ทั้งหกเดี๋ยวนี้ช่องของพรชัยรับซื้อผ่านการใช้งานและไม่ผ่านการใช้งานอยู่ที่เท่าไหร่โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาดูผลิตน้อยหายาก เอฟ ซี ฮะ ผลิตน้อยหายากลำดับที่ หนึ่ง สำหรับเหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่เก้านะฮะผลิตน้อยหายากลำดับที่หนึ่งยกให้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็ต้องบอกเลยว่าผลิตน้อยที่สุดนั่นแหละ เอฟ ซี นะฮะในจำนวนของเหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนรัชกาลที่เก้านะฮะ เอฟ ซี พลิกดูด้านหลังนะฮะถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผ่านใช้สมบูรณ์เริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อย ถ้าไม่ผ่านใช้นะฮะอืมไม่ผ่านใช้ ศาสตร์ผิวทองเจิดจ้าทางด้านหน้าด้านหลังนะฮะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าไม่ผ่านใช้เนื้อทองเหลืองศาสตร์ผิวไฟ นะศาสตร์ผิวไฟช่องพรชัยให้เหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ผลิตน้อยหายากระดับที่หนึ่งผ่านไปนะ เอฟ ซี ฮะก็มาดูปีพศถัดมานะ มาดูปีพศถัดมา ปีพศถัดมา เอฟ ซี ฮะ จะเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โอเคเนาะปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดฮะ ปีนี้ปีเดียวดูแค่ปีพศปีนี้ก็ขายได้นะ ผ่านการใช้งานแล้วราคายังไม่แพงฮะ อืมราวเหรียญละอ่าสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบประมาณนี้แหละ นะสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะ แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งาน เหรียญละ สี่ถึงห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียวถ้าไม่ผ่านการใช้งานนะสี่ถึงห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียวสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดโอเคเนาะอืม ไม่รอช้าฮะดูปีพศถัดไปเลย เอฟ ซี เตรียมสมุดปากกามาจดด้วยนะจะได้จำปีพศได้เผื่อ เอฟ ซี ไปเจอตาม เงินทอนมาอะไรมาประมาณนี้นะฮะ มาดูเหรียญที่สามฮะ เหรียญที่สามจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองฮะ ผ่านใช้ราคายังไม่แพงฮะ เออก็ซื้อกันอยู่ที่ประมาณสิบห้าบาทยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทถ้าผ่านใช้สมบูรณ์ก็ได้ยี่สิบห้าบาทผิวเดิมอยู่เนาะเออแต่ไม่ผ่านใช้ก็เหล่าเหรียญละสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ นะฮะถ้าศาสตร์ผิวไฟได้สองร้อยห้าสิบ ถ้าทองเหลืองเจิดจ้าไม่ผ่านใช้ได้สองร้อยถ้าผิวไฟได้สองร้อยห้าสิบโอเคเนาะอ่ะ นะคลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปแล้วจากนั้นก็มาดูสามปีพศตรงนี้เป็นปีอะไรกันเอ่ย อันนี้จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ฮะ ผ่านใช้ก็ยี่สิบ ยี่สิบห้าบาท ถ้าไม่ผ่านใช้เลยนะนิกเกิลศาสตร์อ่าอ่าทองเหลืองเจิดจ้าไม่ผ่านใช้นะฮะก็ประมาณเหรียญละ อ่า ประมาณเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนี้แหละ เอฟ ซี นะฮะเออแต่ถ้าไม่ผ่านใช้ ทองเหลือง นะศาสตร์ผิวไฟเลยเหรียญละสองร้อย นะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่โอเคเนาะไปต่ออีกสองปีพศก็จบละ เอฟ ซี จดไปนะอืมหลังจากนั้นก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะ อย่างปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนี่ก็ รู้สึกว่าผ่านใช้แล้วเนี่ยเหรียญนึงก็ประมาณเหรียญละ เท่าไหร่เอ่ย ประมาณ สิบสาม สิบสี่ บาทประมาณนี้ เอฟ ซี นะ สิบสาม สิบสี่ บาท สิบห้า บาทถ้าผ่านใช้แล้วผิวเดิมค่อนข้างจะผิวเดิมจริงๆเนี่ยก็อาจจะได้ถึงสิบห้าบาทแต่ถ้าผ่านใช้แล้วนะอืมปกติธรรมดาก็จะอยู่กันที่ประมาณนี้ละ สิบสาม สิบสี่ บาทโอเคเนาะ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามฮะถ้าไม่ผ่านใช้เลยก็น่าจะประมาณเหรียญละ เอ่อราวเหรียญละหนึ่งร้อยนะนะอืมไม่ผ่านใช้ทองเหลืองสาดเหลืองเลยเจิดจ้านะฮะได้เหรียญละหนึ่งร้อยแต่ถ้า เนื้อทองเหลืองสาดผิวไฟแดงก่ำเลยก็เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอเคไหม จดทันกันเนี่ยน่าจะทันรีคลิปกลับไปดูนะหลังจากนั้นก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะฮะอืมนะอย่างปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่เนี่ยเขาผลิตค่อนข้างเยอะ อืมนะฮะถ้าผ่านใช้แล้วก็เหรียญละประมาณอ่าสิบสอง สิบสามบาทก็ประมาณนี้แหละ เอฟ ซี นะขอผ่านใช้สมบูรณ์นะเออสิบสอง สิบสามบาทแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้เลยก็ เดี๋ยวปีสี่สี่นี่ก็รู้สึกเท่าไหร่เนี่ยก็จะได้แปดสิบบาทหรือไม่ก็ร้อยหนึ่ง ราคาจะอยู่ประมาณนี้นะฮะโอเคเนาะ มีใครจำได้บ้างนะทั้งแปดปีหกปีพศเนี่ยมีใครจำได้บ้างว่าปีพศไหน ผลิตน้อยที่สุด ผลิตน้อยรองลงมาผลิตน้อยลงมาอีกนะโอเคเนาะวันนี้ก็ได้นำมากันมาฝากทั้ง หกปีพศเลยนะเออภาพไม่ค่อยคมชัด เอฟ ซี ใครมีติดต่อมานะเอาแค่หกปีพศแค่นี้ก่อนที่ขาดไปก็จะเป็นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามใช่ไหมแล้วก็ปีสี่สิบเออเดี๋ยวใครมีก็ติดต่อมานะปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามด้วยที่แน่ๆนะฮะทั้งหกปีพศตรงนี้ ถ้าใครจดไว้ก็จะจำได้ถ้าใครยังไม่จดรีคลิปกลับไปดูแล้วก็จดไว้นะเพราะแต่ละปีพศเนี่ย ทั้งผ่านการใช้งานและไม่ผ่านการใช้งานฮะ ราคาไม่เท่ากันเพราะยอดจำนวนการผลิตเขาไม่เท่ากันนะอืมจำได้เนาะอย่างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะฮะเออทวนกันอีกรอบปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มียอดจำนวนการผลิตน้อยที่สุดติดอันดับหนึ่ง นะพูดถึงเหรียญหมุนเวียนที่อยู่ในระบบนะ ผ่านใช้สมบูรณ์ฮะเหรียญละห้าร้อย แต่ถ้าไม่ผ่านใช้ ผิวทองเหลืองเจิดจ้า ไม่ใช่เหรียญขัดนะเพราะเพราะว่าทางเราดูออกนะฮะทองเหลืองเจิดจ้าไม่ผ่านใช้ได้เหรียญละหนึ่งพัน ไม่มีค่า แต่ถ้าเนื้อทองเหลืองสาดผิวไฟง่ายๆว่าสาดผิวไฟนะฮะเหรียญละพันสองปีสามหนึ่งโอเคเนาะเออหลังจากนั้นก็ทวน ผลิตน้อยหายากลำดับที่สองกันก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดอ้าวตรงไหนล่ะ เอฟ ซี นะฮะปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะฮะ ผ่านใช้แล้วแต่สภาพเลยนะฮะสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบประมาณนี้แหละเออถ้าผ่านใช้แต่ว่ายังสวยสมบูรณ์อยู่ได้ผิวเดิมกันอยู่ก็โอ เอฟ ซี บางทีก็เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบนั่นแหละนะฮะแต่ถ้าไม่ผ่านใช้เลยฮะสาดผิวไฟได้เหรียญละห้าร้อย นะเออแต่ต้องสาดผิวไฟนะถ้าทองเหลืองเจิดจ้าไม่ผ่านใช้ก็อาจจะได้สี่ร้อย ประมาณนี้ นี่ผลิตน้อยหายากลำดับที่สองปีสี่หนึ่งเนาะหลังจากนั้นก็อาจจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเอ่ยนะอืมนะแล้วก็ปีสามสี่เอ่ยราคาก็ก็จะ drop ลงมาเรื่อยตามจำนวนการผลิตน้อยนะอืมผลิตน้อยผลิตมากเราก็จะ ให้ ให้ราคาตามจำนวนการผลิตด้วยแต่ที่แน่ๆนะฮะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ย สูงสุด เหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทกันเลยทีเดียวโอเคเนาะใครมีติดต่อมานะฮะอืมใครมีติดต่อมาก็ให้ เอฟ ซี เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ตรงนี้นะฮะให้ เอฟ ซี เพิ่ม ไอ ดี ไลน์เห็นไหมเอ่ยศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สี่ เพิ่ม ไอ ดี ไลน์เสร็จแล้วให้ เอฟ ซี ถ่ายรูปเหรียญของท่านแยกปีพศถ่ายทั้งด้านหน้าด้านหลังให้ชัดเจนนะปีพศไหนมีกี่เหรียญกี่เหรียญแอดมินก็จะประเมินราคาง่าย เอฟ ซี เพิ่มไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วถ่ายรูปเหรียญของท่านทั้งด้านหน้าด้านหลังให้ชัดเจนส่งมาที่ ไอ ดี ไลน์นี้รอคิวถ้าเหรียญของท่านนะ ตรงตามที่พรชัยประกาศรับซื้อไปรับรองแอดมินเขาประเมินราคาให้อยู่แล้วโอเคเนาะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่นะฮะคลิปนี้สวัสดีครับ